โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน map Meme Sea กันนั่นเอง
ยืนขึ้น
และวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวผลทุกผลใน
หยิบ
map นี้กัน ซึ่งทุกคนเห็นข้างหลังผมไหม ไม่อยากคิดว่าถ้าลงไปจะ lag สักแค่ไหนนะครับ วันนี้ผมก็มากับเพื่อนของผมอุ้ยไวรัสขึ้นแป๊บวันนี้ผมก็มากับเพื่อนของผมทั้งสองคนนะครับนั่นก็คือโชกุนแล้วก็แดนนี่นั่นเอง ซึ่งผลทั้งหมดนี้นะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมเอามาจากไหน ก็ต้องสุ่มอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองผลแรกกันเลยหยิบผลไว้ให้ผมหน่อยครับสักหนึ่งผลนี่
อืม โอเค หยิบเลย
โอเคครับ ผลแรกนะครับก็เป็นผล fly นะครับนี่ซึ่ง
Okay.
skill แรกนะครับก็จะเป็นการบิน แล้วก็มี skill เดียวด้วย
แค่นี้เหรอ
ผลที่2นะครับ มาดูกันจะเป็นผลอะไร ผลหิมะนะครับ skill แรกนะครับ ก็จะเป็นการตั้งท่าเหมือนจะโยนหิมะออกไปนะปึ๊บ
อุ้ย
เดี๋ยวเรามาดูกันภาพช้าๆกันอีกรอบปึ๊บ โอ้โห
อุ้ย 6,000
ต่อไปนะครับจะเป็น skill snow tornado ปึ๊บ โอ้โหแอนิเมชันต่อไปนะครับจะเป็น
อุ้ย
snow domain อาณาเขต
เฮ้ยอันนี้เท่เราว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ต่อไปนะครับเป็น skill V ฮะเฮ้ย
เฮ้ยปืนน้ำแข็งเหรอ
เป็นการตั้ง
ปืนหิมะอุ้ย
ปืนหิมะออกมานะครับ
อุ้ย
และ skill สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการบินนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูผลที่3กันเลยโชกุนจัดการนะครับ อุ้ยเตรียมถือพร้อมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวหมุนมาเนี่ย skill แรกนะครับ จะเป็นการ ตั้งท่าอย่างนี้
อุ้ย
เหมือนจะเป็นการ
ทำไร
slap slap ปึ๊บ อุ้ย
เอ้ยนี่หมดอะไรเนี่ย
แล้วก็ ฮะ
อุ้ย
หมุนอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill F กันนะครับว่าจะเป็นยังไง ซึ่งท่าก็บอกชื่อท่าก็บอกอยู่นะครับว่าเป็นการบิน เฮ้ย มีเสียงเพลงด้วย
หมุนไปละ
<laughs> เฮลิคอปเตอร์
หมุนหมุนเฮ้ยมีเพลงด้วย เอาไปเลยผลข้าว
ผลต่อไปนะครับก็จะเป็นผลพร้าวนั่นเอง กินเลยซึ่งผลนี้ผมก็ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ
Okay.
skill แรกนะครับ เป็นการยก อุ้งเท้าหมี แล้วก็ปล่อยลงไป ฮะ
โอ้ย6,000
ขออีกทีสิ
ไกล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 
ปึ๊บ แค่นี้เหรอ
อุ้ย 6,000
damage 6,000นะครับ แล้วมาดู skill X กัน เป็นการตั้งท่าอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยไปปึ๊บ
อู
อุ้ย
้
skill ก็คล้ายๆ Blox Fruits อยู่นะ แต่ของ Blox Fruits จะ
เอออิงตามอนิเมะหรือเปล่า
ไวกว่า ต่อไปนะครับจะเป็น skill C มาดูกันปึ๊บ เป็นการตั้งท่าเหมือนเจ็บท้องนะครับ ปวดขี้ เป็นการปล่อยออกไปปึ๊บ หุยตีนยักษ์
โอ้
เดี๋ยวผมขอลองดูไปว่ามันปล่อยสามารถปล่อยจากที่สูงได้ไหม3 2 1ปึ๊บ ฮะ อ้าวเป็นการระเบิดอยู่กับที่นะครับ
เฮ้ย
มาดู skill V กัน skill V การตั้งท่าจะเป็นอย่างนี้เอ้ย
เดินรอบ
เฮ้ย
นี่มันมาครับ มาดู skill V กันอีกรอบนะครับ เป็นการตั้งท่าอย่างนี้ ที่คุมะก็เคยใช้ ปึ๊บ
อุ้ยมาแล้วโอ้
เฮ้ย Blox Fruits
อยู่ในบอล
ต่อไปนะครับจะเป็น skill F เป็นการ
นะ
dash เป็นการ teleport ระยะสั้นไกลแค่ไหนมาดูกัน
ไปไหนอะ
ก็ไกลระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นผลที่ ดีอยู่แหละ มาครับมาดูผลต่อไปกัน ผลที่ 4 แล้วใช่ไหม ต่อไปนะครับก็จะเป็นผล มูไอนั่นเอง ดูจากหน้าก็น่าจะรู้ skill Z นะครับจะเป็นการตั้งท่าเป็นหมัดมูไอนะ
อุ้ยอะไรโอ้เป็นโฮไอโห
มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย เอ้ยหรือมันเป็นการ stun เดี๋ยวพอเราใช้ skill ใส่เองแล้วเองลองเดินดู
อุ้ยเดินไม่ได้
เอ้ย skill ที่2ฮะเป็นการยกมูไอออกมานะครับ มีเอฟเฟกต์ออร่าเหมือนผลจันทร์
ร้อยอ่ะ
ปึ๊ก
อุ้ย
อุ้ย
เรียกโมไอลงมาทับ
มีเสียงด้วย ต่อไปนะครับ skill C เป็นการ กะอุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรโล
มีมุกเกนเหรอ
เฮ้ยฟันไม่เข้า เอ้ย
<laughs> เดี๋ยวขอลองอีกรอบ
ผมไม่เชื่อปึ๊บเฮ้ย
ปึ๊บ อมตะด้วย ต่อไปนะครับ skill F skill สุดท้ายเป็นไงไปดู หุย
อ้าวไปไหน
ต่อไปผลที่ 5 นะครับ แดนนี่หยิบมาเลย ฟ้าเรืองแสงเลย ผลเพชรหรือเปล่านะ
ผลปวดแล้วเลย
ผลน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวมาดู skill แรกกัน skill แรกจะเป็น Ice Sniper เป็นการยิงกระสุนน้ำแข็งออกไป หูดูการตั้งท่าก็จะเป็นปืน snipe อย่างนี้เลย snipe น้ำแข็ง
ปูกะ
3 2 1 วายวาวอุ้ย
โอ้ยโอ้เจ็บนะ
เดี๋ยวนี่ลองยืนนี่ อึ๊บ เฮ้ย
โอ้แข็ง
ยิง sniper
กระโดดไม่ได้แล้วโดนตอนแข็ง
ต่อไปนะครับเป็นไอฟอปป้ามาได้ไงก่อน
เฮ้ยทำไมมันเท่
skill แมว บูมการเอาแมวไปจูบหน้าแดนนี่นะครับ
เฮ้ย
ต่อไปเป็น skill C เป็น Ice Fall นะครับ เป็นการตั้งหมัดน้ำแข็งออกมาอย่างนี้ แล้วก็ทุ่มปึ๊บ
เฮ้ย
อ๋อ skill นี้เป็นการ stun แล้วก็ combo
ใช้ทุก map อะท่านี้ใช้ทุก map confirm เฮ้ยท่านี้ไม่เคยเห็น
เป็นบอลเกงกินะครับ
อุ้ยทำไมเท่จัง
<laughs>
อย่างกับปลาดาวโอ้
มาในออลสตาร์
เอ้ย
แข็งด้วย
skill ตั้งใหญ่ทำไมมันแข็งเล็กนิดเดียว ต่อไปจะเป็น skill น้ำแข็งบินนะครับ เป็นการขี่แมว
ป๊าป้า
ฟอบ
สแตนบายไว้รอแล้ว
ผลต่อไปนะครับก็เป็นผล
อุ้ย
เรื่องแสงนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเป็นผลพระนะครับ อันแรกจะเป็น skill Z นะครับ ชื่อว่า ฉลามทองฮะ
ฮะ
ฉลาม
เฮ้ย โอ้โหมาเป็นฉลามเลย
เฮ้ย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 อะไรอะ
เฮ้ยนี่โอ้โหเอาฉลามมาเป็นทองแล้วก็ดึงไป
แล้วก็กัดตูดแดนนี่
Okay.
skill X นะครับจะเป็นการตั้งหมัดพระเจ้าออกมาแล้วก็ปล่อย
อะไรอ่ะโอ้โห
ขี้ ต่อไปนะครับ skill C จะเป็น Golden Body โอ้โหผลพระจัด
โหเราตีเข้ามาเนี่ยปุ๊บเฮ้ย damage ลดลง
skill F นะครับจะเป็นการบินนั่นเอง เป็นการขี่ก้อนเมฆผลต่อไปจัดมาเลยครับ ผลนี้เป็นผลแมวฟอประเบิดนะครับ
Okay.
บิน
มีไม่กี่ skill ดูทรง
มี2 skill สุดยอด skill แรกจะเป็นการตั้งท่าชี้ไปที่แดนนี่แล้วก็
อุ้ยอะไรอ่ะ
เออ cooldown ไวด้วย ขอดูอีกรอบปึ๊บ ปึ๊บ
เฮ้ย
เอาทะลุ
ปลาขี้มูก
ต่อไปนะครับจะเป็น Cat Bomb
ปลาระเบิดแมว
เป็นการปาแมวฟอปออกไป
โอ้โห
เฮ้ย
คนนี้ใช่คนที่เราอยากเห็นที่สุดเลยว่ะ
นี่สินะผลมุเกนที่ฉันตามหามา
เฮ้ยมาแล้ว
ชอบแต่แดนนี่กับเบอร์ดี้มากเลย
กินเลยอ๋อนี่เป็นผล water นะครับ เป็นผลน้ำ
เนี่ยคนนี้เราอยากเห็นมากเลยอยากรู้ว่าจะทำยังไง
skill แรกน่าจะเป็น skill water ball เป็นการชูน้ำเป็นก้อนแล้วก็โยนไป
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันโอ้โหขังเราได้แหละเฮ้ยมีน้ำเข้าใหม่ คุกน้ำ
เอ้ย
คิซามิ
ทำไมเองลอยขึ้นเองโดดหรือเปล่า
เออมันลอย
เฮ้ย ต่อไปนะครับ skill X จะเป็น skill ฉลามน้ำ
เฮ้ยคิซามิ
เรามาดู skill C กัน Water Puddle Water Puddle อะไรอ่ะ เป็นการตั้งหมัด
เฮ้ยอย่าบอกว่าเรียกน้ำลงมา
ชาร์จพลัง
เฮ้ยโหดึงมา
เป็นการลากมานะครับ และ skill นี้เลย skill ทีเด็ด Water Tsunami
เอ้ยอย่าบอกนะ
และนี่ระวังนะ
หนวดขาวโอ้
ว้า
มาเป็นเวฟเลย
โคตรเท่ต่อไปน่าจะเป็น skill Water Flight เป็นการนอนบินแบบ โอ้โห ชิลจัด
ขี่น้
เอ้ย ผลนี้เป็นผลโมจินะครับ ซึ่งเป็นผลระดับ Legendary ด้วยนะ skill แรกมาดูกันเป็น
ำ
Dot Grab Dot Grab Do Grab
อยากเห็นเหมือนกัน skill ทำอะไรได้
เป็นหมัดสีขาวนะครับ ตั้งท่าหมัดสีขาวแล้วก็ปล่อยออกไปปุ๊บหมัดคำเป็นการดึงเข้ามานะครับ
นะ เฮ้ยดึงขึ้นมา
เอ้ยเพิ่งรู้ว่าเป็นการดึง ตอนแรกผมนึกว่าเป็นการพุ่งออกไปแล้วก็ทำ damage มา 3 2 1ปึ๊บ skill X น่าจะเป็นการชาร์จพลังแล้วก็ปล่อยไป อ๋อเป็นการ
เอ้ยเฮ้ยบอกพุทธ
งอกหนาวออกมาจากพื้นเดี๋ยวผมขอยืนบนที่สูงก่อนว่ามัน
มันดึงขึ้นแล้วดึงลงอ่ะ
เอ้ย 3 2 1ปึ๊บ
ปุ๊บ
โอ้ skill โคตรสูง
ปุ๊บ
แต่จะมีการ delay นิดๆนะครับ เพราะฝนในเซิร์ฟเราค่อนข้างที่จะเยอะ
Okay.
โคตรเท่
ต่อไปนะครับก็เป็น Dot for เฮ้ย Dot for โมจิพื้น เอ้ยเป็น
เฮ้ย
skill ที่
แข็ง โอ้ตานอีกแล้ว
โดน combo นะครับ ต่อไปนะครับ skill V เป็นการชูสองมือขึ้นมาแบบเย้ดีใจอะไรอย่างนี้ เป็นการปล่อยคำออกไปนะครับ
โอ้ผลด้วย
ฝนโมจิ damage 7,000 ต่อไปน่าจะเป็น
มีท่านะ
skill การเคลื่อนที่นั่นเองเป็นการ
อุ้ย skill หากินเฮ้ย
จีน้ำ
มีหนามด้วย
มี damage ไหม
วันนี้มันเป็นผลโลเกียใช่ไหมวันนี้เราไปให้บอลตีอ่ะ
มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยเป็นเสียงแมนๆ ผลนี้ดูจากหน้าตาก็รู้นะว่าเป็นผล slime
โอ้
ผล barrier skill แรกน่าจะเป็น barrier wall กำแพง barrier ปึ๊บ
ไอ้บอ
Why you always in the mood?
Fuck around like I'm brand new.
ต่อไปนะ skill X เป็นการตั้งท่าชาร์จพลัง barrier ตรงมือแล้วก็ปล่อยลงไป
เอ้ยเอ้ยอย่าบอก BirdieCH ควบคุมได้ว่า BirdieCH ลองกดเลยแล้ว BirdieCH ลองเลื่อนเมาส์อ่ะเผื่อมันกระเด็น
อุ้ยหมุนไม่ได้อันนี้
โอเคนี่น่าจะได้แค่ขังไง
ต่อไปนะเป็น skill C barrier Poison
เฮ้ยเรียก barrier ลงมา
ทับหัวยำกระหม่อมเอ้ย
นี่
เดนนี่เราจำได้ว่า skill นี้มันขังอยู่ข้างในได้เดี๋ยวลองมา ว้าเราติดด้วยเราติดด้วย ต่อไปนะครับ skill F เป็น skill บินนั่นเอง
Okay.
เอ้ยลอยไปแล้ว
งานขี่ barrier ไปผลต่อไปอย่างรวดเร็วนะครับต่อไปนะครับผลทีเด็ด skill แรกนะครับจะเป็น
Okay.
skill เอ้ยมันก็มีอยู่ skill เดียว
หายตัวหายตัวหายตัว
ปึ๊บไอตู้ มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะอันนี้ผมไม่ได้ใส่เสียงเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวผมให้ฟังใหม่อีกรอบนะเผื่อทุกคนอาจจะไม่เชื่อว่าพี่ BirdieCH ใส่เสียงเอฟเฟกต์หรือเปล่าครับ
หายตัว
นี่ผมไม่ได้โม้
หายตัว
อุ้ยทันใจ
ตานี้มาครับ
ผลนี้นะครับเหมือนจะเป็นผล dark นะเป็นระดับ Legendary ด้วยนะ Dark Power จีดจัดกินไปเลย skill แรกนะครับจะเป็นการตั้งท่าอย่างนี้
เอาผล dark ไปจีโอ้
อุ้ย
โอ้
skill มันเหมือนมุราสกิเองดู
เฮ้ยโอ้
มันมุราสกิ ต่อไปน่าจะเป็น skill Dark Flop Topica 3 2 1
เอ้ย
เป็นการดูดสดๆแดนนี่นะครับ
เอา
skill C นะจะเป็น skill Black Hole นะ อุ้ยโคตรใหญ่
อุ้ย
มาดู skill V กันนะครับ skill V จะเป็นการตั้งท่า
ฮะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยค้างเลยเหรอ
เป็นการผนึก skill F นะครับจะเป็นการ skill ซิกแซก ฟักเข้าหลังนี้แล้วก็ combo
เฮ้ย
ผลต่อไปนะจะเป็นผลไฟนั่นเองนี่ skill แรกนะจะเป็นการหยิบปืน9 มม ออกมานะครับแล้วก็เล็งไปที่ศัตรูเพื่อยิง
เฮ้ยมีปืนจริงด้วย โอ้ 12,000
การ ที่สองนะจะเป็น skill ทอร์นาโดฟืบปั๊บ
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยไกลๆนะ
โคตรกว้างเลย skill C นะครับ skill นี้ทีเด็ดมาก Flame Beam นั่นเอง เป็นการชาร์จท่าอย่างนี้แล้วก็
เฮ้ยยิงลำแสงเหมือนเอส โอ้
โอ้โหโคตรใหญ่มันไวไปปะเนี่ยเดี๋ยวเราขอไป ลองตีเจ้าทะเลกันก่อนนะครับว่าผลไฟเนี่ย Flame Ball มันจะใหญ่เท่าไหนนะครับของตัวเจ้าทะเลโอ้ใหญ่เท่าหน้าฟอปทอปิก้าตัวหนึ่งเลยนะ และนี่นะครับก็จะเป็น skill M นะเป็นการบินนะครับผลต่อไปนะครับก็จะเป็นผลแมวนั่นเองนะครับผลฟอปป้า skill Z นะครับจะเป็นการตั้งท่า แมวออกไปแล้วก็ยิง
เฮ้ยฟูกะ
ฟูม ฟูกา นี่เบียวซูคุนะจัดท่านี้ต่อไปนะครับก็จะเป็น Thunder ฟอปป้าเป็นการชาร์จท่าสายฟ้าฟอปป้ามาแล้วก็ยิงไปรัวๆ
เฮ้ย ฟันบักหมอ
skill C น่าจะเป็นการชาร์จท่าแบบกองออนอเขตจะชาร์จ
ว้าโหด
ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่นะครับเพราะท่านี้เนี่ยเขาน่าจะเอามาจากซูคุนะนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะใส่เพลงซูคุนะไปด้วย
ต้นมา นี่
skill V นะก็จะเป็นการยกมือออกมาแล้วก็ให้แมวย่ำกระหม่อมโฮมตัวใหญ่มากใหญ่เท่าเจ้าทะเลเลยไหมนี่ skill F นะครับถ้าเกิดว่าเลือดเต็มจะเป็นอย่างนี้ ผลต่อไปจัดมาเลยครับ ผลสุนัขนะครับ
โอ้ยผลนี้
skill G น่าจะเป็นการหยิบหัวหมาออกมาแล้วก็โยนไปปึ๊บนี่เป็นการระเบิดหน้าหมาออกมานะครับ
อู้อู้อู้
skill X เป็นเสียงสุนัขคำราม skill นี้ต้องกดค้างนะครับ แล้วก็เห่าห้องห้อง
อุ้ยมันจะดูดเข้ามา
ต่อไปน่าจะเป็น Dog Beam รอบนี้ผมไม่ดูชัดๆเพราะว่ามันจะมีหมาหัวหมาข้างบนด้วย
แกตเตอร์บัสเตอร์
เป็นหมาชิบะ ต่อไปนะครับ
อุ้ยอุ้ย
และนี่นะก็จะเป็น skill V นั่นเองเป็นการเรียกหมาของเราออกมานะครับ
อู้
skill F นะครับก็จะเป็นการบินนั่นเอง แล้วก็บินไวมาก ต่อไปนะก็จะเป็นผลเพชรนะครับเล่าหมามันยังไม่หยุดตาม
ต่อหน้าต่อตา
skill แรก ไม่ใช่สิมันมี skill เดียว
มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนแรกประมาณ8,000 9,000เหลือ1,000
เอ้ยแสดงว่าผลเพชรนะครับ เป็นผลที่สามารถกัน damage ได้ดีกว่าผลทองนะ
Okay.
ต่อไปนะครับก็จะเป็นผลทรายนะ เป็นผลแมวตดอย่างนี้นะครับ skill Z นะครับจะเป็นการ เฮ้ย
เฮ้ย
ท่านี้แท้คือมันไม่ให้พูดเลย มันแบบเป็นการกดค้างยิงรัวๆเลย ขอดูอีกรอบ เป็นการตั้งท่าเอาปืน
เออแล้วมันโดนเราได้ไงเนี่ย
RPG นะครับ ยิงออกไป ต่อไปนะครับ skill X เป็น skill เป็นการถือตดลงมาอย่างนี้ แล้วก็โยนไปให้ศัตรู
อุ้ยอุ้ยลงศพตายกาละ
เอ้ย เอ้ย ต่อไปนะครับ skill C จะเป็นการ ทำอะไรยกตดลงมาอีกแล้ว แล้วก็ปาใส่หน้า
พายุทรายเอ้ยเอ้ยดูดดูดดูดทรายดูด
เป็นการทรายดูดนะ ต่อไปนะ skill V เป็น skill V เป็น skill ที่ยกตด รอบนี้มีตดสองข้างเลย
เราเชียร์มากคืนนี้เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
เอ้ย ไปโคตรไกลเลย ต่อไปนะครับ skill F จะเป็น skill บินนะ เฮ้ย บินไว บินไวเท่าผลหมาเลยมั้งเนี่ยเองดู
เฮ้ยหรือว่านี่ เป็นผลลัพธ์
ถ้าบินเป็นการที่เราจะตดออกไปทั้งสองทางนะครับ เพราะว่าเรามีตดสอง ถ้าบินก็คล้ายๆไอรอนแมนนะ เพราะว่ามันจะปล่อยทั้งสองมือออกไป เป็น map ที่แปลกใหม่จริงๆ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบ map นี้หรืออยากให้ผมมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบนี้ต่อนะครับ ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ และถ้าคลิปหน้าอยากให้ผมมาทำอะไรอีกก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยตอนนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ enjoy ครับผมโบ
อืม ระเบิด
เอ๊ะจบ